สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Talk Sense by AUR Diary นะคะ วันนี้ก็มาถ่ายแอบถ่ายใช้คำว่าแอบถ่ายดีกว่านะเออ
หมู่บ้านที่ถูกฮวงจุ้ย
ใช่หมู่บ้านที่ที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุด
ที่เดียวในประเทศไทย ในเพจเรา
ในเพจเรา มันคือหมู่บ้านที่พี่อ๋อสร้างขึ้นแล้วก็สร้างตั้งแต่รากฐานเลยค่ะออกแบบทุกอย่างใช่
ตั้งแต่ดูพื้นที่พื้นดินอ่ะ เออ
แล้วก็การันตีว่าชีวิตพวกมันต้องดีขึ้นภายในสามปีไม่งั้นมาเหยียบพี่อ๋ออะไรอย่างนี้นะคะพวกมันก็มาอยู่กันตั้งแต่เป็นป่า
ใช่ โอ้ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยตั้งแต่เป็นดินโล่งๆดินเดินๆ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าขับรถเข้ามาเนี่ยโอ้โหมีแต่ขี้เกือกกลัง
คือด้วยความที่เราเลือกหมู่บ้านหรือพื้นที่ที่อยู่ชานเมืองอ่ะก็แบบอากาศดีค่ะ
ใช่ นะคะ นะแล้วก็ต้องหลายๆอย่างที่คนไม่รู้ว่าพี่อ๋อบอกว่าห้ามมีสระว่ายน้ำทำไมหมู่บ้านมีสระว่ายน้ำ
หมู่บ้านมีสระว่ายน้ำหมู่บ้านมีทุกอย่างที่พี่อ๋อห้ามหมดเลยทำไมอ่ะ
ทำไมทำไม อ่า อ่าแล้วทำไมถึงมีได้เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะอันแรกเลยนี่คือสนามเด็กเล่น
อ่ะ
นะอยู่ท้ายหมู่บ้านของเด็ก นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินเดินรอบๆเนาะบ่ะ
ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ทุกคนเห็นอย่างนี้นะคะ ก็คือหอพระประจำหมู่บ้านนะคะ หอพระที่นี่ก็มีทางขึ้นสี่ทางเลยได้สี่ทิศ
ใช่นะคะก็คือโดยปกติแล้วเราจะทำเหมือนศาลหลักเมือง
อืมคล้ายๆที่เข้าได้สี่ด้านเลย
อ่า ก็คือเข้าได้สี่ด้านเลยนะคะแล้วก็มีอันหนึงที่เป็นฮวงจุ้ยก็คือหน้าบ้านคนในหมู่บ้านได้หมดก็คือเกวียน
คืออันนี้ค่ะคือประตูเข้าหมู่บ้านเข้ามาก็จะเจอเกวียนที่ข้างในเป็นถังเงินถังถังเงินถังข้าวนะคะ ให้อุดมสมบูรณ์นะคะ
ใช่
ของประดับฮวงจุ้ยเยอะมากนะคะอันนี้หนึ่งอย่าง checklist กันนะคะหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างแล้ว checklist กันก็มีเกวียนนะคะ
เกวียนที่ข้างในต้องใส่ข้าวเปลือกไว้จะได้เป็นเหมือนกับมีข้าวมีทรัพย์สมบัติ
ใช่ มีข้าวมีกินมีมีอยู่นะคะแล้วก็มีแบ่งปันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆว่ามีอุปกรณ์ฮวงจุ้ยกี่อย่างอันนี้ก็คือทางสามแพร่งนะคะก็คือถนนวิ่งเข้ามา เจอทางเลี้ยวซ้ายเจอทางเลี้ยวขวานะคะแล้วบ้านพี่การหรือว่าบ้านชาเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้พอดีวิธีแก้ฮวงจุ้ยก็คือ ปลูกต้นอโศกอินเดียนะคะ
ปลูกต้นไม้ต้นอโศกอินเดีย
สูงมาก ดูดิ แล้วปลูกตั้งแต่เท่าไหร่นะปลูกตั้งแต่ต้นแค่เนี้ย
ปลูกตั้งแต่ต้นละยี่สิบบาท
คือตอนปลูกเนี่ยไม่ถึงเข่ากันอะสี่ปีอะสูงกว่าแบบ
ใช่
ไม่รู้จะสูงเท่าไหร่
สูงมากแล้วก็ที่แก้ฮวงจุ้ยนะคะ checklist นี่กระดิ่ง
อันนี้สามกระดิ่ง
เห็นไหม
อยู่ตามขอบบ้านอันนี้ก็มีบ้านนี้ก็มี
ใช่ แล้วก็มองไปมีหมู แต่เดี๋ยวสังเกตนะหมูแต่ละบ้านสีไม่เหมือนกัน
อันนี้หมู่บ้านพี่นก มองเห็นไหมมองเห็นไหมคะ
เออ นี่
อันนี้เป็นสวนบ้านการ์ด
สวนบ้านกัด อันนี้หมูหมูหมูคนละแบบเห็นไหม ทุกคนในหมู่บ้านจะมากินข้าวร่วมกันที่นี่ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสอยู่ข้างบน
ใช่
ก็คือนี่คือสิ่งที่ทำรวมกันซักผ้าก็ซักที่คลับเฮาส์ไม่มี
คือต้องบอกว่าหมู่บ้านนี้มันประหลาดตรงที่บ้านทุกหลังอ่ะเราแชร์กันคือเราเป็นคร่อบครัวเดียวกันคือถ้าเป็นหมู่บ้านอื่นทุกคนก็บ้านใครบ้านมันใช่ไหมแต่พอเป็นบ้านเราก็คือทุกคนช่วยกันทุกคนรวมกันนะคะก็เป็น
ใช ใช่ ใช่
เหมือนกับกุศโลบายอย่างหนึ่งก็คือทุกคนพอมากินข้าวด้วยกันก็แชร์กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าบ้านแต่ละหลังต้องจ้างคนงาน บ้านแต่ละหลังต้องซักผ้า บ้านแต่ละหลังต้องทำกับข้าว มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมาก
ใช่อันนี้ก็แชร์กัน
ใช่อันนี้ก็คือทุกคนแชร์กัน เราทำอะไรร่วมกันหมดเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยแยกออกมาคนในหมู่บ้านก็จะไม่ป่วย อย่างมากที่เขามีในบ้านก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆเป็น
ใช่ ไมโครเวฟเตาอบขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไมโครใช่ ก็คือเล็กๆน้อยๆเท่านั้น นอกนั้นเนี่ยกินมื้อใหญ่ๆ เราจะมากินกันที่หมู่บ้านนะคะ เราจะไม่
ใช่
เราจะมากินกันที่คลับเฮาส์ เราจะไม่ไม่แยกไปกินแต่ละหลัง
ใช่
เนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านที่พี่อ๋อดูฮวงจุ้ยก็คือจะเป็นบ้านที่ใต้ถุนสูงทั้งหมด
ครึ่งเอวกันได้
บ้านที่นี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่ต่างกับคนอื่นมากๆนะคะก็คือบ้านที่เนี่ยจะเป็น symmetry พี่อ๋อจะสร้างบ้านโดยไม่มีหน้าบ้านเลย
อืม
นะคะ ก็คือทุกทั้งบ้านไม่มีหน้าบ้านนะคะ เพื่อให้เกิด symmetry แล้วก็วางอะไรตรงไหนก็ได้ฮวงจุ้ยปกติ ไม่มีผล
ที่มีเก้าตำแหน่งไม่ที่มีสี่ตำแหน่งไม่มีผล
อ่าไม่มีผลไม่มีผลคนที่จะดูฮวงจุ้ยหมู่บ้านนี้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ที่ดูฮวงจุ้ยเป็นระดับหนึ่งเลย เพราะว่าที่นี่ ไม่มีหน้าบ้านแล้วก็ทางขึ้นมีสองทาง
อืม
ทั้งสองด้านเป็น symmetry ทั้งหมด
แล้วก็มีประตูรอบบ้าน
ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูมีวิวสวยๆให้ดูด้วย อุ้ยสวยว่ะ มันน่าจะมีเก้าอี้อะไรมานั่งเล่นตรงนี้เนาะ บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดูนครวัดนครธมหรือแม้กระทั่งแวร์ซายหรืออะไรที่มันเป็นการสร้างเมื่อหลายพันปีก่อนมันจะเป็นแกนสมมาตรหมดเลยค่ะเพราะอะไร
คำว่าแกนสมมาตรคือซ้ายขวาเหมือนกันหมดคือพอพับแล้วมันมันตรงกัน
มันต้องเท่ากันนะคะทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งบ้านพี่ออกก็เป็นแกนสมมาตรนะคะเพราะว่าเวลาเป็นแบบนั้นนะคะการเดินของธาตุหรือการเดินของลมมันจะสม่ำเสมอแล้วมันจะ
ใช่ ครบ
cover กันนะคะแล้วมันจะทำให้เกิดชี่ในทุกๆตำแหน่งของบ้านนะคะ
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ที่ทำได้ระวังด้วยว่าไม่ได้ดูแค่บ้านเราในการดูฮวงจุ้ยจริงๆต้องดูรอบๆบ้านทั้งหมดนะคะอย่างบ้านเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูเราจะเห็นเลยว่าถ้าเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงเห็นไหมคะ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่จะพูดว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยไม่ดีอยู่ใกล้แล้วไม่ดีเราเห็นระยะอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันห่างกับเราไปเป็นสิบกิโลเลยนะคะแต่ว่า
ใช่
เราอยู่ด้านข้างเราไม่ได้อยู่แนวเสาไฟฟ้า
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราอยู่ในแนวเนี่ยอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์การเป็นมะเร็งหรือการเป็นโรคก็จะสูงมากนะคะบ้านหนูไม่ได้เป็นแกนสมมาตรค่ะพี่โอกล้าพูดตรงนี้เลยว่าบ้านพวกคุณไม่มีใครเป็นแกนสมมาตรหรอกเพราะ บ้านด้านหนึ่งมีหลังคาด้านหนึ่งไม่มีหลังคาอันนี้ก็ไม่ใช่แกนสมมาตรแล้วแกนสมมาตรมันคือพับเราต้องเท่ากันเลยจริง
ใช่ เหมือนกับหน้าบ้านกับหลังบ้านก็คือพับแล้วเท่ากันหมดซ้ายขวาเท่ากันหมด่คือทุกอย่างเหมือนกันหมดซ้ายขวาไม่มีอะไรแตกต่างเลยเพราะว่าบ้านส่วนมากก็จะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมียื่นหน้ายื่นหลังเนี่ยไม่ใช่ละ
ๆใช มันต้องเท่ากันทั้งหมด ใช่ อ่ะคือถ้าเราไม่สามารถปลูกบ้านเองได้มันไม่มีวันที่จะเป็นแบบนั้นได้นะคะทีนี้ก็เอาเป็นทิปเล็กๆที่ไปให้ดีกว่าบางคนดูเทปนี้แบบตายแล้วบ้านฉันมีทั้งห้องครัวมีทั้งทุกอย่างอยู่ในบ้านเลยแล้วจะเป็นอะไรไหมก็อย่างที่บอกนะคะคือ มีได้แต่ต้องจัดการดีๆเช่นถ้าเราทำครัวแล้วมีเครื่องดูด
อ่า มีเครื่องดูดไฟเครื่องดูดควันเครื่องดูดไฟแล้วก็ทำความสะอาดมีเครื่องดูดความชื้นคือมันมี่สิ่งที่
อ่า ใช
save เราได้แต่ว่าพวกเราเอ่อเลือกเลือกที่จะเอาออกมาเลยจะได้แบบป้องกันอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่แค่ไม่ทำ ใช่ยกตัวอย่างอย่างอย่างที่บ้านพี่อ๋อนะคะเรามีเครื่องดูดความชื้นเชื่อไหมว่าสมมุติเปิดตอนทุ่มหนึ่ง
โอ้แป๊บเดียวเต็มกระป๋องน้ำ
เช้ามาเนี่ย น้ำนี่คือเต็มกระป๋องเลยนี่คือน้ำที่มาจากอากาศนะคะ
ใช่คือความชื้นในอากาศเยอะมาก
ถึงบอกว่าความชื้นในอากาศของบ้านเรามันเยอะมากจนน่ากลัวแล้วทำให้คนป่วยนะคะ
พวกทางเดินหายใจบางทีเราคิดไม่ออกสมองไม่ทำงานมันก็แบบอาจจะเป็นพวกนี้
ใช่ มันก็คือจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยพี่อ๋อก็ฝากบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลอย่างสระว่ายน้ำจริงๆถามว่ามีได้ไหมได้แต่มันต้องห่างจากบ้านแบบมากๆมันไม่สามารถอยู่ใกล้ได้
ใช่ จนไอที่ที่ที่ไอระเหยแล้วไม่สามารถพัดเข้ามาหาเราได้
ใช่นะคะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งคือแล้วแล้วที่หมู่บ้านเนี่ยเราสร้างน้ำสระว่ายน้ำเนี่ยเราใช้น้ำเกลือ
ใช้น้ำเกลือ
นะคะเราเอาน้ำเกลือจริงๆโดยไม่มีเคมีเลยนะคะเรา concern เรื่องพวกนี้มากเพราะอย่างที่พี่อ๋อพี่อ๋อก็เป็นมะเร็งดังนั้นพี่อ๋อก็คงไม่ทำอะไรที่ทำให้ตัวเองใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็อย่างที่พี่อ๋อบอกคือ
อืม
มันไม่ใช่แค่บ้านอย่างไปดูบ้านพี่ต้องเนี้ยก็ต้องดูรอบๆบ้านด้วยนะคะพื้นที่ทางเข้าบ้านหมู่บ้านก็มีผลถ้าหมู่บ้านนั้นต่ำกว่าถนน
ใช่ หรือว่ามีถนนผ่ากลางอะไรอย่างเงี้ย
คนในหมู่บ้านก็จะไม่รวยหรือว่า
มีถนนผ่ากลาง
ซื้อได้เท่าไหร่ก็คือฐานะอยู่เท่านั้นแล้ว
พวกถนนผ่ากลางที่เราเรียกว่าหมู่บ้านอกแตกหมู่บ้านอกแตกก็จะมีปัญหา
อ่ะพวกนั้นก็คือจะมีปัญหานะคะอันนี้ก็คือเราสามารถ เอาไปดูแล้วก็เอาไป เวลาเลือกซื้อบ้านก็ให้มองพวกนี้ด้วย ไม่ใช่แค่มองบ้านของเราเท่านั้นนะคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆบ้านส่วนมากถ้าคนไทยสร้างหรือไปซื้อเราก็จะมีบ้านในฝันของเราอยู่แล้วที่บ้าน
ใช่
บ้านสไตล์โมเดลทั้งหลายนะคะ
ใช่นะคะ เรามีวิธีแก้หลายทาง ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ
ก็ติดตามพวกเราต่อไปค่ะพวกเราก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะหรือว่าใครกำลังเลือกซื้อบ้านหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วอยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็
แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย